เอานะครับ เราอยู่ที่ร้าน
อิ่ม
อิ่มเอิบแหนมเนือง เขาบอกว่าของดีแห่งท่าข้ามทุ่งคุ เคยต้องมาลองนะครับ อยากกินอาหารเวียดนาม คือตอนแรกคิดว่าเป็นร้านเล็กๆ ดูร้านเบ้อเร่อเลย
โอ้ดูนี่
ป้ายใหญ่ๆเห็นชัดเลยนะครับ คือเลี้ยวมาจากเข้ามาจากทาง
ค่ะค่ะ
ท่าข้าม เข้ามาจากพระรามสองนี่แหละ ท่าข้ามเนี่ยเข้ามาเลี้ยวเข้ามานะครับ ตรงผ่านไฟแดงมาเลยท่าข้ามซอยเจ็ด แล้วก็จะเข้ามาเนี่ยมีที่จอดรถตรงนี้เลยนะครับนี่รู้เลยมีที่จอดรถแบบนี้เลย
ไหนไหนถ่ายถ่าย
นี่ที่จอดรถ
เขามีเฉพาะให้เลย
นี่มีที่จอดรถนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นไม่ได้แพงนะ ประมาณร้อยนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง แต่ว่าเล็งๆไว้หลายอย่าง พวกเอ่อแหนมเนืองอะแหนมเนือง
อ่ะหลักๆนะแหนมเนืองแน่นอนแล้วอ่ะ
แหนมเนืองแน่นอนแล้วเขาบอกว่าที่เนี้ยโอ้โหแหนมเนืองตัวเนี้ยเล็งมาแล้วอ้วนมาก แล้วก็ ตัวใหญ่แล้วก็เฝอที่ขาดไม่ได้นะครับ เฝอเนี่ยอยากลอง
กุ้งพันอ้อย
กุ้งพันอ้อยต้องมีกุ้งพันอ้อย โอ้โหคือน้ำลาย เออแล้วก็อีกหลายอย่างนะครับ อีกหลายเมนูเลยเดี๋ยวเข้าไปด้วยกันไปอันที่อิ่มเอิบแหนมเนืองลุยไปครับ เรียบร้อยครับอาหารเรามาแล้วโอ้โหหลากหลายเมนูเพียบเหมือนเดิมเลยภาพเหมือนภาพเดิมเลยภาพแบบนี่เลยมีอะไรบ้างขอให้ดูหน่อย
เต็มโต๊ะ เอาเริ่มที่เมนูไหนคะ
เอาที่เมนูที่ยูกินอยู่คืออะไรอะ ยำหมูยอเส้นแก้วนะครับเป็นเส้นแก้วใสๆอันนี้น่าจะ healthy นิดนึง
ใช่
ใช่
เพื่อสุขภาพเนอะ
เพื่อสุขภาพหมูยอ แต่แอบชิมมาแล้วน้ำยำโคตรจะดีเลยอะเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดนิดนึงแล้วก็อมหวาน คือเป็นยำที่โอเคอะแล้วใครชอบกินหมูยอเหมือนกันนะหมูยอที่เนี่ย แชมป์ของดี
ดี
เมนูต่อไปกุ้งพันอ้อยครับนี่ นี่
ไม้อ้วนเลย
ทอดมาดี ทอดมาดีไปแอบเห็นเขาทอดมาแล้วแบบฟูแล้วมันสะอาดชิมเลย อืมหอม หวานหวานด้วยนะ อืม
อร่อย
เฮ้ยมันหวานอ่ะ
หวานอ่ะ
สี่ไม้สองร้อยยี่สิบแต่เขามีแบบสองไม้ด้วยนะสองไม้ก็ร้อยยี่สิบเก้าบาทอืมขอรูดเลยแล้วกัน
ดีค่ะ
คือปากหม้อยวนนะครับอันนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทมีสี่ชิ้น
ใช่แล้วก็มีหมูทอด
นี่ ใช่มีหมูยอที่เป็นเป็นหมูสับแล้วก็ผัดกับเห็ดนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มถั่ว กินกับน้ำจิ้มถั่วก็อร่อยเลยดีเลยอ่ะ เออ นะอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทมากินได้ กินสองคนได้เออต่อด้วยเมนูที่ชอบนะครับเวลาไปเวียดนามเนี่ยจะเห็นตามร้านทั่วไปแล้วเราชอบกินด้วย ร้านจะแบบย่างๆอยู่เอออันเนี้ยชอบมากหมูย่างใบชะพูสุดอันนี้มาชน ติ้งนี่นะครับ หมูย่างมาก็นี่ยังไงจะกินคู่กับผัดเอ่อหมี่ก็ได้หรือน้ำจิ้มแล้วก็ผักได้หมดนะครับที่เนี่ยเขาเติมผักฟรีน้ำจิ้มฟรีแป้งก็ฟรีด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปแป้งที่เมนูแหนมเนือง
ใช่ ไม่อ่าน
อันนี้ก่อน จัดอันนี้ก่อน อันนี้จริงๆมันมีสี่อันนะ กินกันไปแล้ว
ชิมไปแล้ว
อืม อืม มันมีความหอมของใบชะพูแล้วก็เนื้อหมูแน่น
แน่นมากดูเนื้อข้างในแบบแน่นเลย
อืม แน่นปั้นมาแบบ
อืม
ดีอ่ะ ต่อด้วยเส้นหมี่หมูซูวีกระทะร้อนเขาเสิร์ฟมาเป็นเซตแบบนี้นะครับ ในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท มีหมูซูวีมาหมูเขาจะเป็นแบบนี้
หมูมันเนาะตัวใหญ่เลยชิ้นใหญ่
เนื้อ หอมด้วยแล้วเหมือนแบบหมักสมุนไพรมาอะไรอย่างเงี้ย มีความหอมแล้วก็ ย่างมาดีอ่ะ เสิร์ฟมาบนกระทะร้อนนะแล้วก็มีน้ำจิ้มมาคุณดูลองสิ อืม เอาเลย เอาธรรมดาก่อนไหม
อ่ะอ่ะ อืม
เนี่ยหมูเขาแบบ
นุ่ม หมูหมูนุ่มมากหอม
อืม
อืม ดีไหนจิ้มจิ้มไหมเดี๋ยวกินกับเครื่องเคียงป่ะคะ
อืมจิ้มนี่อ่ะลองดู ใช้น้ำจิ้มเขาคล้ายๆน้ำจิ้มแจ่วปะ มันจะมี
อืม
เหมือนน้ำจิ้ม
เหมือนมีข้าวคั่ว
เออ
มี
น้ำมะขามปะ
น้ำมะขามค่ะกลิ่นมะขาม อืม
อืม กินกับน้ำจิ้มนี่
อร่อยเลย
work เลย นี่เมนู signature ของเขาเหมือนกันครับ เมนูเดียวกับชื่อร้านไม่ signature หรอก เป็น
เออ
ปอเปี๊ยะโรลกุ้งอิ่มเอิบนะครับ นี่กุ้งมาข้างบน แล้วก็เขามาจากมาคู่น้ำจิ้มอันนี้ คู่น้ำจิ้มนี้ นี่น้ำจิ้มเขาอยู่นี่นะครับ เป็นน้ำจิ้มแบบ มันจะมีเหมือนมีความเผ็ดเผ็ดนิดนิดอ่ะ มันจะเผ็ดเผ็ดนิดนิดมั้งน้ำจิ้มอ่ะ เนี่ยกลิ่นอ่ะ อืม เห็นมีความเผ็ดนิดนิดอ่ะ อืม มีความเป็นถั่วถั่ว
อ๋อ
โอ้ยน้ำจิ้มอร่อยมากเลยอ่ะอืม
เหรอ ขออนุญาตใช้มือนะคะ
มือเลย อุ๊ยน้ำจิ้มโคตรดีเลย อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท มีประมาณหกชิ้น
อืม
น้ำจิ้มสุดอ่ะ
อร่อย
น้ำจิ้มสุดอ่ะ
อืม
โหน้ำจิ้มของกลับบ้านเลย แล้วมาแหนมเนือง พระเอกของเราก่อน แล้วดูแหนมเนืองครับเขามี หนึ่งไม้สามไม้ห้าไม้เราสั่งเป็นห้าไม้มานะครับเขาก็ให้มาแบบใหญ่ๆมีขนมจีนมีเครื่องเคียงตัวเองเอาเลย มีเครื่องเคียง มีพริก มะม่วงแตงกวากล้วย อันนี้เป็น basic เลยแล้วก็ผักผักแบบนี้นะครับกระถางแบบนี้เติมได้ไม่อั้น น้ำจิ้มสั่งได้ไม่อั้นนี่ครับเป็นน้ำจิ้มถั่ว เป็นสูตรของทางร้านแล้วก็มีพริกแดงแล้วก็มีถั่ว อันนี้มันจะมีแบบเพิ่มความเผ็ดความอะไรเงี้ยโหดีมากเลย อันเนี้ย แล้วก็ไอตัวแป้งเขาอะแป้งแหนมเนืองแป้งห่ออะ เขาไม่ต้องแช่นานนะครับ จุ่มไปประมาณแบบเจ็ดวิเขาบอกนะ มันจะขึ้นมาเนี่ยมันยังดูแข็งๆอยู่นะแต่พอวางไว้แป๊บเดียวมันนิ่มเออ
นี่เอง
นิ่มเองคือดีเลยอะ แล้วน้ำจิ้มเขาอะอมเปรี้ยวอมหวานแล้วมีตัดแซมแบบมีความเผ็ดเผ็ดนิดๆคุณนะนี่มือห่อห่ออย่างดีเลย
กลัวมากเกรง
อืม ไปลุย เอาเลย ไง มันเป็นแบบอาหารที่แบบรวมทุกอย่างไว้ในคำเดียวที่มันมีแบบ ความเผ็ดความเปรี้ยว
หวานเปรี้ยว
ความ มีให้เคี้ยวกรอบๆแบบ texture ของผักของพริก เออ แล้วก็ด้วยแหนมเนืองเนี่ยไส้แน่นนะครับผมบอกเลยไส้ดีข้างในเดดี อันนี้เฝอขอเฝอให้ดูก่อนนะครับ เฝอเขาว่าน้ำจะเป็นแบบโอ้โหเข้มข้นมากสีแบบเข้มข้น เส้นเหนียวนุ่ม แล้วก็มาพร้อมหมูนี่นี่ หมูก้อน ดูครับหมูก้อน อืมไปนะ
ไปเลย
อืม ไม่ต้องปรุง ไปก่อน
อืม
คือตัวน้ำเขาว่าเข้มข้นมาก เข้มข้นเลย ดีเลย เฝอหม้อไฟนะครับ นี่ เฝอต้มยำกุ้งหม้อทอง อันนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท จะมีหมูก้อนมา มีเส้นเฝอ แล้วก็มีกุ้ง แล้วก็ on top ด้วยไข่แดงสองฟอง สองเก้าเก้ากินสองคน สามคนสี่
สองคนยังยังไม่ไหวเลย
ใช่ กินมากินกันเยอะๆเลยปาร์ตี้ จริงๆเขาก็มีเซตแบบหลายๆ หลาย ๆ อันเลยนะเนี่ย อืมเนี่ย ให้ดูเขามี
เขาทำเป็นเซตด้วยใช่
ใช่เขาก็จะมีเป็นเซตเซตแบบนี้ อืมหกเก้าเก้านี่ก็พอแล้วเนี่ย
กิ่งทองใบยก สำหรับกินสองคน
เออหกเก้าเก้านี่ก็พอแล้ว
โหอลังอ่ะแค่นี้ก็อลังแล้วว่ะ
เออ มีประมาณแบบ โหสี่เมนู อืม เขาเปิดมาตั้งแต่ปี
ห้าหกป่ะ
สองห้าห้าหก นานแล้วนะ
ใช่นานมากเป็นนี่ก็สิบกว่าปีเนาะ
โอ้ ใช่เขาก็เป็นแบบแฟนกันใช่ไหมคู่รักกัน แล้วก็อยากให้แบบมีร้านอาหารเวียดนามอร่อยอร่อยในทุ่งคุเนี่ยแหละ หรือว่าท่าข้ามตรงนี้แหละนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ดีเลยอ่ะ เพราะว่าอาหารอร่อย เออ
อืม
ยังไงก็แวะกันมาได้นะครับ ที่อิ่มเอิบแหนมเนืองอยู่ที่เอ่อท่าข้ามซอยเจ็ดเลยซอยเจ็ดมามีที่จอดรถ มี ที่จอดรถใช่เขาจะแบบกั้นล็อกไว้เลยจอดรถได้ แล้วก็เป็นห้องแอร์ด้วย อาหารอร่อย
ราคาไม่แรง
ราคาไม่แรงราคาดีเลยอ่ะครับที่อิ่มเอิบเนี่ยเขาก็เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มมากันได้ ใครที่อยากกินอาหารที่แบบ healthy เวียดนามหน่อยก็มาได้ ถือว่ารสชาตินี้เลยให้เลย อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ ไม่โกหกนะครับไปแล้วเจอกันเมนูหน้าครับ ไปแล้วไป